ก็เปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เราก็ได้ลงวิชาอะไรหลายๆอย่าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น feel แบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ อย่างวิชานี้เราก็จะได้ลองรำนิฮงบุโยนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนรำ traditional ของญี่ปุ่น ก็เขาก็จะสอนตั้งแต่แบบการจับพัด ตัวพัดที่เป็นเซนสุเองเนี่ยก็คือแบบเป็นเหมือนองค์ประกอบสำคัญในการรำครั้งนี้เลย พัดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่จะช่วยให้แสดงออกมาได้ว่าผู้รำกำลังสื่ออะไร ตอนกลางคืนวันนั้นก็คือมีเหมือนเทศกาลอิลูมิเนชันในมอนะคะ ตอนแรกเราก็หาอยู่ว่าไฟมันจุดตรงไหน แต่ว่าหันไปอีกทีก็คือเอ้าไฟมันจุดด้านหลังนี่นะ ทุกคนก็ขำกันหมดเลย แล้วก็มีโชว์จาก Cover Dance Club แล้วก็รวมถึงชุมนุมเชียร์ด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยร้านอาหารไทยนะคะ ในอีก2สถานีถัดมา
สั่งฉันไม่ใส่
เออว่ะ วันนี้นะคะเราก็มาช่วยเขาจัดงานเหมือน feel แบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเมืองสกามิฮาระนะคะ ก็อันนี้ด้วยความที่ไม่รู้จะช่วยอะไรเขาก็ช่วยเขาชงกาแฟ
ตอน30 วิแล้วค่อยทำต่อ
ตอนบ่ายเราก็มาเข้าร่วมกิจกรรมทำอาหารกับคนญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ
あ、お腹すいた。ガチのあれですね。たこ焼きの回すやつ。さあれじゃない。割り箸みたいな。
ใช่ไหม
あ、すごい。じゃあ次行きます。
เท่ากับเบ็ดเสร็จอะกูเสียประมาณ1,198 บาทฟรีๆ แล้วมันอะ
วันนี้เรามีทัศนศึกษากับทางคลาสในมอนะคะ มาทัศนศึกษาที่สถานีดับเพลิงของเมือง ก็มีให้ทดสอบดับไฟโดยใช้ถังดับเพลิงนะคะ ซึ่ง ก็อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> แต่โดยรวมก็ออกมาด้วยดีนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ เราก็จะมีเรียนคาบวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ โดยวันนี้เราได้กินวากาชิ ก็คือขนมหวานของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็มาลองกินกัน เดี๋ยวขอจิ้มสีฟ้ากัน มันเหมือนเยลลี่อ่ะ
หวานจริงๆแหละ
แล้วเป็นวุ้นแม่งหวานมาก ทุกคนอย่าเอาชาหวานมา มีน้ำเปล่า
อันนี้ทำไมมันไม่หวานเลยอะ หรือว่าอันนี้มันหวานเกินไปจนอันนี้
ต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ เรายังคงเรียนรำนิฮงบุโยนะคะ ตลอดทั้งเทอมเราจะเรียนทั้งหมดด้วยกัน 5 ครั้ง แล้วก็จะเรียนเป็นรำของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายค่ะ ตอนเย็นเราก็มาช่วยงานของเซมิที่เราไปเข้าร่วมนะคะ ก็มาช่วยเขาทำซุ้มก่อนที่จะเข้าสู่บุงคาไซในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ หอม อ่ะแกจ้า
Can you stand here?
เย้
Vlog.
บล็อกเลย
Sana Makiam.
The high school student, so maybe near to your age. 小学5年生だった。体育館で体育の授業を受けていた。学校に迫り来る津波。
อร่อยไหม อร่อยนะ มันเหมาะกับการอ่านหนังสือ เห็นน้องอ่านแล้วแบบ ดูชิวอะอ่านหนังสือไปกินข้าวไป
どのぐらいの形だと5グラムぐらいかなとか3グラムぐらいかなっていうのが皆さんで分かるようになると、より方だと気づいてると思うんですけど、直接容器の中にお湯を入れても冷めるかな。3、2、1と戻していくような形ですね。このようにやることで均等に味がなるのと、茶葉も中で劣るので非常に美味しい。
ขนมของคุณนาโตริซัง เฮ้ยมันทานได้ถึงปีหน้าเลยเหรอ จ้า เหมือนกินชีสอยู่เลย น่าจะจากคลิปล่าสุดที่เราถ่าย เราก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากเรียนเรียนเรียนนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้นคือ หลังเลิกเรียนก็มีทั้งกลับหอ แล้วก็มีทั้งที่ไปทำกิจกรรมบ้างอะไรบ้างเหตุการณ์ต่อมานะคะ ก็คือเราก็มีอยู่ในช่วงหาใบเนาะการหาใบที่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเราเป็นนักเรียนต่างชาติเนาะตอนนี้นะคะ เราสัมภาษณ์ไปแล้วสามจริงๆสามที่แต่ว่าเราอีกที่หนึ่งประกาศอยู่อีกสองที่ก่อนหน้าคือแบบไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็สัมไปอีกที่หนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ <laughs> คือตอนนี้เราเพิ่งมาอยู่ได้เดือนเดียว ก็เลยไม่ได้รีบมาก ก็หาไปเรื่อยๆ ได้ตอนไหนก็ทำ ถ้ายังไม่ได้ก็เอาเวลาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราได้ไปคอนเสิร์ตญี่ปุ่นครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตที่ไปก็คือเป็นคอนเสิร์ตของคุณนาโตริ ให้ดูของ <laughs> ก็เป็นคอนเสิร์ตของคุณนาโตริเนาะ ด้วยความที่เราจองเป็น e-ticket นะคะ เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรเยอะ คือเขาตรวจแค่ว่าเราอะอายุต่ำกว่า 22ไหม เพราะว่ามันมีตั๋วประเภทต่ำกว่า 22 ราคามันจะถูกกว่าปกติ เราไม่รู้จะรีวิวยังไง แต่ว่าคอนเสิร์ตคุณนาโตริดีมาก แล้วก็เราก็มีแผนที่จะไปคอนเสิร์ตอื่นๆด้วย ต้องรอลุ้นว่าตัวเองจะสุ่มลอตเตอรี่ได้ตั๋วที่นั่งหรือเปล่า หลังจากนี้ก็รอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง จะพยายามถ่ายให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
今、バイト中ですけど。オスロシステムの補修点検ですよ。
I don't want no pictures.
อันนี้มันดูเป็นพิซซ่าบางกรอบ
何？
待って、忘れた。景色を。
はいよ、みんな、今日終わりました。
終わりました。さっき本舞踊を発表した。どうだった？
とても楽しかったです。
恥ずかしいけど。でも、できた。ね。よく。
いい感じです。
うん。
いい感じだと思う。
Oh, sorry.
食べて、食べて。 Yeah. What's that moment? What's this moment?
Yeah,
Where you want to go first? But it's so. No, bro. Tonight I need to speak Arabic, and tomorrow
Yeah, and they are the real one.
Real one?
Yeah.
It's cool.
乾杯。
みんな喉乾いた？
うん、まだ。
まだ。え、動画撮ってんの？
<laughs> 見ないか。And frozen taco.
Yay!
にゃん。
All of you. Thank you guys.
やばい。
はどこですか？皆さんできますか？
ありがとう。バインミー。バインミーは日本のサンドイッチみたい。サンドイッチみたい。
ภาพแบบ อยู่ดีปิด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันฮาโลวีน เรากำลังจะเดินทางไปสวน อังกฤษนะคะ เพราะว่าสวนอังกฤษนั้นมีจัดปาร์ตี้ฮาโลวีน ซึ่งสวนปิด6 โมง ตอนนี้4 โมง <laughs> เป็นการตัดสินใจที่ปุบปับ เราอยู่กันที่สวนโยโกฮาม่า English Garden นะคะ ครั้งนี้เรามาก็เหมือนเขาจัดอยู่ในธีมฮาโลวีนเนาะ เพราะเป็นช่วงที่เป็นฮาโลวีนพอดีเลย ปกติที่นี่นะคะเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นเนาะ แต่เหมือนช่วงฮาโลวีนมันจะมีวันพิเศษที่เขาเปิดช่วงกลางคืน แต่ว่ามันผ่านช่วงนั้นไปแล้ว วันนี้เราก็เลยอยู่ได้แค่ถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมาช่วงอื่นๆในซีซั่นอื่นๆก็อาจจะเห็นดอกกุหลาบเยอะกว่านี้ ค่าเข้านะคะจะอยู่ที่ 1,500 บาทต่อคนนะคะ ก็แอบแรงนิดนึงแต่ก็คุ้มค่าอยู่ อุ้ยมันเปิดไปอัตโนมัติ ก็ครั้งนี้เราได้ซื้อของที่ระลึกมาด้วยนะคะ ก็จะมีเป็น น้องสติกเกอร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราซื้อช้อนชนกาแฟมาน่ารักมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ